จากเด็กผู้ชายคนหนึ่งต่างจังหวัดไม่มีต้นทุนชีวิตเลย ผมยึดหลักอยู่ 5 ข้อในชีวิตเราต้องมีแรงบันดาลใจก่อน
เนี่ย
ถ้าวันนี้เราไม่มีแรงบันดาลใจนะฮะ เราจะห่อเหี่ยวเร็วมาก เราจะหยุดเร็วมาก
จริง
แต่วันนี้แรงบันดาลใจผมชัดเจนมากเพราะผมเกลียดชีวิตวัยเด็ก ผมต้องการประสบความสำเร็จ ผมอยากให้ลูกอยากให้แม่อยากให้ญาติพี่น้องผมทุกคนภูมิใจ 2เราต้องตั้งเป้าหมายครับ ถ้าเรามีเป้าหมายเราจะสเปะสปะมาก 3เราต้องมีความรู้ครับ ปัจจุบันคู่แข่งเยอะมาก ทุกคนเก่งเหมือนกันหมด แต่เราไม่เก่งอ่ะ ผมไม่ใช่คนเก่ง ผมไม่ใช่คนฉลาด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคือ ผมหมั่นเพียร ผมอดทน ผมโง่ใช่ไหมครับ ผมก็อ่านหนังสือเยอะครับ ฟังเขาเยอะครับ คุยกับคนไข้เยอะครับ วันนี้การที่ผมเก่งขึ้นมาแบบนี้ได้ เพราะผมคุยกับคนไข้หลายพันคน 4นะครับ ทำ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 
มีความรู้แล้วต้องทำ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 ไอ้ที่ทำทำทำสี่ทำเนี่ยเพราะมันทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง
ถูกต้องครับข้อสุดท้ายครับ เราต้องเป็นคนดีครับ
นี่คือสิ่งที่มีค่ามากๆ5ข้อที่ผู้ชายคนนี้เผชิญมาแล้วคุณเอ็กซ์สอนสหนัทอาชามณีพาดาพัฒน์ครับ
จากที่ผมได้ทำงานกับเภสัชกรเอ็กซ์มา 4-5 ปี ผมก็ได้เอาแนวคิดมาปรับใช้ในชีวิต ซึ่งมันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ มีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ และทำให้ผมเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น ได้ลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ จากที่ผมได้ร่วมงานมา 4-5 ปี ผมเองก็ไม่เคยเห็นเขาหยุดพัฒนาตัวเองเลยสักวันหนึ่งครับ